สวัสดีครับ ฟังเรื่องราวความเป็นมาของกงไกรลาศสมัยก่อนประวัติศาสตร์ไปแล้ว เรื่องราวของกงไกรลาศสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาไปแล้ว วันนี้จางเคียงจะเอาเรื่องราวของกงไกรลาศสมัยกรุงธนบุรี สมัยรัตนโกสินทร์มาฝากทุกๆคน ลองมาดูซิว่าอีช่วงกรุงธนบุรีอีช่วงกรุงรัตนโกสินทร์น่ะกงไกรลาศบ้านเราเป็นอย่างไงบ้างบ้านกงบ้านเราได้รับการกล่าวถึงอีกครั้งหนึ่งในพงศาวดารกรุงธนบุรี ตอนที่อาแซอุ่นกี้แม่ทัพพม่า ยกทัพมาตีเมืองพิษณุโลกพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบแปด ซึ่งอาแซอุ่นกี้คนนี้นะครับจริงๆแล้วท่านมีอายุถึงเจ็ดสิบสองปีครับแก่แล้วแต่เป็นแม่ทัพที่เก่งที่สุดของพม่าคนหนึ่งครับจึงกล้าหาญชาญชัยยกทัพมาตีเมืองพิษณุโลกแต่ที่นี้จากพม่าเนี่ยจะไปพิษณุโลกมันก็ต้องผ่านตาก ผ่านสุโขทัย ปรากฏว่าแซอุ่นกี้สามารถยึดเมืองตากได้สามารถยึดเมืองสุโขทัยได้ ทำไมลูกหลานพ่อขุนรามไม่ปล่อยให้พม่าข้าศึกยึดเมืองได้ง่ายๆนั่นหรอจริงๆแล้วคนสุโขทัยเนี่ยใจน่ะนักรบนักสู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าอีตอนที่อาแซอุ่นกี้มาน่ะ คนสุโขทัยที่ยังอยู่ในเมืองน่ะมีเฉพาะคนแก่สตรีแล้วก็เด็กเท่านั้น เจ้าเมืองแล้วก็ทหารน่ะยกทัพไปช่วยเมืองเชียงรายไปช่วยเมืองเชียงแสนสู้กับพม่าก็เป็นเหตุให้บ้านเราน่ะอีตอนนั้นน่ะเจ้าเมืองอ่ะไม่อยู่ทหารก็ไม่มีมีแต่ประชาชนตาดำๆเราก็เลยโดนอาแซหุ่นกี้ซึ่งมีจำนวนทหารถึงสามหมื่นคนยึดได้โดยง่าย จากสุโขทัยครับอาแซหุ่นกี้ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะเข้าตีเมืองพิษณุโลก แต่บังเอิญอาแซหุ่นกี้ได้ข่าวจากคนสุโขทัยบอกว่า พญาเสือหรือเจ้าพญาสุรสีหรือบุญมา เจ้าเมืองพิษณุโลกน่ะไม่อยู่ เอาเจ้าเมืองพิษณุโลกไปไหนอะก็เจ้าเมืองพิษณุโลกพร้อมเจ้าพญาจักรีพร้อมด้วยพญาพิชัยดาบหัก พร้อมด้วยพญาสวรรคโลกพร้อมด้วยพญาสุโขทัยเนี่ยยกทัพไทยขึ้นไปช่วยเชียงรายไปช่วยเชียงแสน รบกับพม่าไงครับก็เป็นเหตุให้ทุกเมืองในบริเวณนี้ทั้งตากทั้งโคไทยทั้งบันโลกทั้งพิชัยพิโลก เจ้าเมืองไม่อยู่แม้แต่คนเดียว ทีนี้อาแซหุ่นกี้ก็ตีพิษณุโลกได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับปรากฏว่า อาแซหุ่นกี้เนี่ยท่านก็เป็นนักรบซึ่งเป็นนักเลงพอตัวครับท่านไม่ฉวยโอกาสยึดเมืองพิษณุโลกในขณะนั้นท่านบอกว่าหูเจ้าของเขาไม่อยู่เราอย่าเพิ่งไปเหยียบเมืองพิษณุโลกเลยรอให้เจ้าของเขากลับมาจากเชียงแสนก่อนเราค่อยไปเหยียบเมืองพิษณุโลกนี่แสดงถึงความมีน้ำใจความเป็นนักเลงของอาแซหุ่นกี้เมื่ออาแซหุ่นกี้ยังไม่ไปเหยียบเมืองพิษณุโลก รอให้เจ้าเมืองเขากลับมาก่อนนะอาแซงหุ่นกี้ทำไงครับ อาแซงหุ่นกี้ก็ให้กองทัพใหญ่ของพม่าเนี่ย รังทัพอยู่ที่เมืองสุโขทัยจากนั้นอาแซงหุ่นกี้ก็ส่งกองทัพหน้าประมาณ สามพัน คนครับ ไปตั้งค่ายอยู่บ้านกงธานีเห็นไหมบ้านกงเราปรากฏชื่อออกมาแล้วในสงครามอาแซงหุ่นกี้ตีเมืองพิษณุโลกนี่แหละ ทีนี้เมื่ออาแซงหุ่นกี้ส่งกองทัพหน้า สามพัน มาอยู่บ้านกงแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป ขาวครับ ขาวสะพัดจากบริเวณสุโขทัยพิษณุโลกเนี่ยขึ้นไปถึงเมืองเชียงแสนเจ้าพญาจักรีเจ้าพญาสุรสีหรือบุญมาหรือพญาเสือ พองพญาพิชัยพองพญาหวันโลกพองพญาสุโขทัย รู้ข่าวว่าโอ้โหไอ้หาเอ้ยเรามัวต้องมาช่วยเขาทางนี้พม่ามาตีบ้านเราเมืองเราเสียแล้วอย่ากันนั้นเลยเรารีบถอนทัพจากเมืองเชียงแสนลงไปรักษาบ้านรักษาเมืองเราดีกว่า พญาจักรีพญาสุรสีก็ยกทัพครับกลับจากเชียงแสนมาถึงเมืองสวรรคโลก จากเมืองสวรรคโลกท่านก็ยกทัพมาถึงบริเวณตำบลปากน้ำซึ่งอยู่ริมแม่น้ำยมเก๋า พญาสุรสีหรือพญาเสือเนี่ยก็ปรึกษากับพญาจักรีหรือทองด้วงซึ่งเป็นผีชายบอกว่าพี่พี่รีบกลับไปเตรียมเมืองพิษณุโลกให้พร้อม เดี๋ยวข้าพเจ้าพญาสุรสีพร้อมพญาพิชัยดาบหักพร้อมพญาสวรรคโลกพร้อมพญาสุโขทัยจะยกทัพไปหยั่งกำลังพม่าหรือไปยังกำลังพม่า เพื่อที่จะมาให้พม่าน่ะมันยกทัพไปตีเมืองพิษณุโลกได้โดยเร็ว จากนั้นพญาสุรสีหรือพญาเสือก็ยกกองทัพจำนวนหนึ่งครับมาตั้งค่ายหยั่งกำลังพม่ายังกำลังพม่าอยู่ที่บ้านไกรเป๋าแฝก เห็นไหมครับนอกจากจะมีคำว่าบ้านกงปรากฏในพงศาวดารกรุงธนบุรีแล้วก็ยังมีคำว่าบ้านไกรเป๋าแฝกด้วยโดยการตั้งค่ายให้ประชิดลำน้ำซึ่งบริเวณบ้านไกรปะแฝกมีลำน้ำอยู่สายเดียวนั่นก็คือแม่น้ำบ้านไกร ฝั่งเสาพเนียดทำเป็นกำแพงล้อมค่ายสามด้าน ก็คือด้านทิศใต้ด้านทิศตะวันตกแล้วก็ด้านทิศเหนือ ส่วนด้านทิศตะวันออกที่ติดแม่น้ำบ้านไกรเปิดช่องว่างไว้ ท่านเปิดไว้ทำไม ท่านมีแผนของท่าน แต่ละวันละวันครับพญาสุรสีก็ส่งแม่ทัพใหญ่ซึ่งก็คือพญาพิชัยดาบหักพญาสุโขทัยพญาสวรรคโลกเนี่ยยกกองกำลังย่อยๆออกไปรบกวนทัพหน้าของพม่าซึ่งตั้งค่ายอยู่บ้านกงอยู่เนืองๆมีอยู่วันหนึ่งครับสามพญาได้ยกกองทัพย่อยๆออกไปรบกับพม่าบริเวณทิศตะวันออกของบ้านกงรบกันสะบั้นหันแหลก แต่ปรากฏว่าพม่าจำนวนเยอะกว่าทหารไทยซึ่งไปในขณะนั้นก็เป็นเหตุให้กองทัพย่อยๆของสามพญาเนี่ยแตกพ่ายกระจัดกระจาย ต้องรีบรบกลับเข้าค่ายซึ่งอยู่ณบ้านไกลปะแฝก ซึ่งต่อมาสถานที่ที่สามพญารบแล้วพ่ายพม่าเราก็ขนานนามบริเวณนั้นกันว่า สามพญาพ่าย หรือบ้านสามพญาพ่ายหรือบ้านหนองสามพญาในปัจจุบัน ใกล้ๆบ้านหนองสามพญาครับมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าบ้านบางสนิม หลายๆคนเคยถามบอกทำไมเรียกบ้านบางสนิมคนบางสนิมจะเล่าให้ฟังบอกว่า พม่ากับไทยมันมารบกันตั้งแต่ครั้งไหนก็ไม่รู้มันรบกันมันฟันกันจนอีดาบอีล่อนก้อนแก่นหมด มันก็เลยแวะมาฝนอีดาบในแม่น้ำยมบริเวณนี้ซึ่งขี้สนิมของอีดาบนั่นแหละเต็มแม่น้ำยมเลยฉะนั้นเขาจึงขนานนามอีหยองบ้านแถบนี้ว่าบ้านบางสนิมเพราะมันมาฝนอีดาบฝนสนิมอีดาบที่นี่กัน ถ้าจากบางสนิมไปทางทิศตะวันตกครับมีบ้านบางปะ หลายๆคนก็ถามว่าทำไมเรียกบ้านบางปะ คนบางปะเหล่าต่อๆกันมาว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพม่ากับไทยมันมารบกันตั้งแต่ครั้งไหนมันฟันกันจนกระทั่งเสื้อผ้าขัดกระรุงกระริง มันก็เลยแวะมาปะเสื้อปะผ้ากันบริเวณนี้ซึ่งต่อมาก็เลยกลายเป็นบางปะอันนี้เท็จจริงประการใดก็ไม่รู้นะครับเหลาต่อๆกันมา สงครามครั้งนั้นครับรบกันอยู่สามวันสามคืนพญาสุรสีหรือพญาเสือเห็นท่าว่าเมืองพิษณุโลกพร้อมแล้ว แล้วเราก็จะยันพม่าไว้ได้ไม่นานนักท่านก็เลยตัดสินใจทิ้งค่ายที่บ้านไก่ปะแฝก โดยอาศัยความมืดของกลางคืนอาศัยความเงียบสงัดค่อยๆทิ้งค่ายบ้านไกลปะแฝกลงเรือที่จอดอยู่ในแม่น้ำบ้านไกลจากนั้นก็ค่อยหลงจากบริเวณบ้านไกลปะแฝกอะลงไปแถวอำเภอบางระกำในฐานะลูกหลานคนบ้านกงบ้านไกลปะแฝกอาจารย์เคียงเป็นคนหนึ่งครับที่สำนึกในบุญคุณของพญาสุรสีหรือบุญมาซึ่งท่านเองเนี่ยเป็นน้องชายของทองด้วงซึ่งต่อมาก็คือรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจันเคียงมีโอกาสไปกรุงเทพแต่ละครั้งจันเคียงจะแวะไปกราบท่านบุญมาแวะไปกราบพญาเสือแวะไปกราบพญาสุรสีซึ่งรูปหล่อของท่านเนี่ยตั้งอยู่ริมสนามหลวงใกล้ๆกับวังหน้าซึ่งเป็นวังของท่าน ซึ่งต่อมาวังหน้าก็จะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ครั้งล่าสุดจันเคียงมีโอกาสได้ไปกรุงเทพจันเคียงก็ไปกราบท่าน บ้านกงบ้านไกลปะแฝกผ่านพ้นจากสมัยกรุงธนบุรีครับย่างเข้าสู่สมัยของกรุงรัตนโกสินทร์ถึงสมัยรัชกาลที่สองท่านก็มอบหมายให้กวีแต่ละคนละคนไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนสมัยช่วยกันแต่งเรื่องราวของขุนช้างขุนแผนที่ยาวเหยียดตั้งแต่ต้นจนจบ แต่มีหลายบทหลายตอนครับที่กล่าวถึงเมืองเหนือ หรือภาคเหนือตอนหลัง ในเสภาขุนช้างขุนแผนมีอยู่สามตอนที่กล่าวถึงบ้านกงบ้านไกลปะแฝก ตอนที่หนึ่งครับ เป็นตอนที่พันมโนชาวสวรรคโลกถือกระบอกพระราชสารจากพระเจ้ากรุงเชียงใหม่ไปอยุธยาซึ่งในบทกลอนนั้นบอกว่าพอเช้าตรู่ลงมาถึงท่าเกษมหุงต้มกินเปรมทั้งนายไพร่อิ่มแล้วรีบร้อนไม่นอนใจ พันมโนนายใหญ่นั่งโยกมาคันพ้นวัดใหม่ไปบ้านตรุ ลุถึงท่ากงลงพิงหวา มีคำว่าท่ากง ซึ่งแสดงว่าในสมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองบริเวณบ้านกงเนี่ยเป็นท่าสำหรับลงเรือ ซึ่งถ้าเป็นท่ากงเนี่ยก็เป็นท่าสำหรับลงเรือของคนบ้านกลางบ้านไกลป้าแฝก แต่ถ้าเป็นท่าทรายก็เป็นท่าสำหรับลงเรือของคนโพหอมดงเดือย อีกตอนหนึ่งก็เป็นตอนที่พะไวยพร้อมขุนแผน ยกทัพขึ้นไปเมืองเชียงใหม่โดยยกทัพผ่านมาทางเมืองพิจิตรค้างคืนที่เมืองพิจิตรจนเป็นเหตุให้พระไวยได้สี่มาลาลูกสาวเจ้าเมืองพิจิตรเป็นเมีย จากเมืองพิจิตรครับขุนแผนกับพระไวยก็ยกทัพมาถึงพิษณุโลกโอคบุรี จากพิษณุโลกโอคบุรีก็ยกทัพมาถึงเมืองพิชัย จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับเพราะในบทกลอนเสภาขุนช้างขุนแผนบอกว่า ยกข้ามฟากจากเมืองพิชัยไป ถึงบ้านไกลป่าแฝกแล้วแยกมา แสดงว่าในสมัยนั้นบ้านไกลป่าแฝกเป็นที่รับรู้ของกวีรัตนโกสินทร์เป็นอย่างดี น่าจะเป็นหนึ่งในสถานที่ของการเดินทัพผ่านอีกตอนหนึ่งในเสภาขุนช้างขุนแผนที่กล่าวถึงบ้านกงก็คือตอนที่พระเจ้าเชียงใหม่ได้รับอภัยโทษจากกษัตริยาให้กลับคืนนครเชียงใหม่ ท่านก็เดินทางมาทางเรือ จากนครสวรรค์ครับขบวนเรือของท่านกระบวนเรือน้อยใหญ่ก็ไคลคลาเข้าคลองพิงมาหาช้าไม่ตกท่ากงลงทางน้ำยมไปพ้นบ้านใหม่ไม่ช้าถึงท่าเรือ ซึ่งนั่นแสดงว่า ในช่วงสมัยรัชกาลที่สองเนี่ย บ้านกงบ้านไกลป้าแฝกเป็นที่รับรู้ของคนกรุงเทพเป็นอย่างดี จากสมัยของรัชกาลที่สอง ผ่านเข้าสู่สมัยของรัชกาลที่สาม เราพบชื่อของเมืองโบราณในเขตกงไกรลาศสองเมือง ก็คือเมือง กงครามกับกงพราน ซึ่งเมืองทั้งสองเมืองเนี่ยก็สันนิษฐานว่าอยู่ในเขตอำเภอกงไกรลาศของเราปัจจุบันโดยกงครามเนี่ยน่าจะอยู่ทั้งฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของแม่น้ำยมส่วนกงพรานน่าจะอยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของแม่น้ำยม เมื่อหลายปีมาแล้ว งานสักการะพระแม่ย่าประจำปีของจังหวัดสุโขทัย ได้กำหนดให้แต่ละอำเภอเนี่ยจัดการแสดงขึ้นมาหนึ่งชุดเพื่อที่จะโชว์แขกบ้านแขกเมืองซึ่งอำเภอกงไกรลาศครับโดยท่านนายอำเภอชูศักดิ์รู้ยิ่งได้เรียกประชุมหลายๆคนที่มีความรู้เรื่องบ้านกง เพื่อที่จะขอความคิดเห็นว่าเราควรจะจัดการแสดงอย่างไรดีซึ่งครั้งนั้นจันเคียงได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมด้วยจันเคียงก็เล่าประวัติความเป็นมาของบ้านกงให้ที่ประชุมฟัง สรุปครับที่ประชุมเนี่ยจัดการแสดงขึ้นมาชุดหนึ่งเปิดฉากโดย นักร้องกิตติมศักดิ์นักร้องรับเชิญ ออกมาคับลำนำเรื่องราวของกงไกรลาศว่า เรื่อยเรื่อย มา เรียงเรียง ฟัง สำเนียง หนุ่มไกร ใน บอกเล่า เรื่อง ยาวไกล ประวัติบ้านกง เป็นบท กลอน เฮ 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 จากนั้นครับนางรำมังคละของโรงเรียนกงไกรลาศวิทยาก็จะรำตามนักร้องกิตติมศักดิ์มา ตามด้วยวงดนตรีมังคละของโรงเรียนกงไกรลาศวิทยา จากนั้นก็ตามด้วยขบวนของเจ้าเมืองกงไกรลาศ ซึ่งแสดงโดยท่านนายอำเภอชูศักดิ์รู้ยิ่งพร้อมกับภรรยาของท่าน แต่งตัวเป็นเจ้าเมืองแบบย้อนยุคย้อนอดีตแบบนี้ ซึ่งขณะที่ท่านนายอำเภอเนี่ยเดินออกมาก็จะมีทหารถือดาบตามมาด้วยมีคนกลางซัปทนตามมาด้วยให้ส่งเกียรติส่งฐานะของพระกงไกรลาศซึ่งถือศักดินาหนึ่งพันขณะนั้นนักร้องกิติมศักดิ์ก็จะขับลำนำไปเรื่อยๆ เจริญสุข ทุกทุกท่านโปรดสดับสารเป็นอนุสรณ์ ฟังลำนำอันแน่นอน เรื่องการก่อนของบ้านกง เมื่อก่อนนี้ มีสองเมืองชื่อกระเดื่องทั่วแดนดง หนึ่งกงครามนามจำนง สองกงพรานด้านคนดี เรียกขาน มานานเข้า พระจอมเกล้า รัชกาลที่สี่ รวมสองเมืองที่เคยมีเป็นเมืองเดียว ในบัดดล ชื่อใหม่ กงไกรลาศ ชื่อใหม่ กงไกรลาศประวัติศาสตร์ไม่สับสน รวยสินทรัพย์ ไม่อับจนอีกทั้งผู้คน ก็มีปัญญา ปรากฏว่าการแสดงของกงไกรลาศในปีนั้นได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องได้รับคำชมนักหนาเลยครับโดยเฉพาะท่านนายอำเภอกงไกรลาศรับช่อดอกไม้จากแฟนๆท่านผู้ชมน่ะจนกระทั่งหอบกลับ ไม่ไหว ขนาดนายอำเภอยังหอบขนาดนั้นอาจารย์เคียงนักร้องกิติมศักดิ์จะหอบขนาดไหน ปรากฏว่าเนื่องจากอาจารย์เคียงอยู่ด้านหลังไงครับ อาจารย์เคียงเลยไม่ได้ดอกไม้สักดอก อาจารย์เคียงก็น้อยใจเหมือนกันเองอาจารย์เคียงก็เลยค่อยๆถอยหลังถอยหลังถอยหลังเข้าไปหลบในฉากเชื่อ ปรากฏว่าขณะที่อาจารย์เคียงถอยหลังเข้าไปอยู่ในฉากครับ เจอผู้หญิงสาวๆแต่งตัวดีดีคนหนึ่งยืนอยู่หลังฉาก อาจารย์เคียงก็ไม่สนใจครับเพราะอาจารย์เคียงก็ไม่รู้จักว่าใครอะแต่ปรากฏว่าผู้หญิงสาวคนนั้นร้องทักบอกว่า อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ร้องสดเหรอหนูนึกว่าเขาเปิดเทปพอรู้ว่าอาจารย์ร้องสดอะโอ้ยหนูขนลุกไปหมดเลยทำไมอาจารย์ร้องดีขนาดนั้น ปรากฏว่าเขาไม่ได้ชมอย่างเดียวครับเขามอบดอกกุหลาบให้อาจารย์เคียงดอกหนึ่ง ดอกเดียวเนี่ยสร้างกำลังใจให้อาจารย์เคียงพองเลยครับ พองยิ่งกว่าอีกร้อยก็ดอกของท่านนายอำเภออีก ตอนแรกอาจารย์เคียงก็ไม่รู้หรอกครับว่าผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวดีดีคือใคร จนมารู้ทีหลังว่าเธอคือนักร้องนำของวงถุงเสลี่ยมชนูปถัมภ์ซึ่งพาวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนถุงเสลี่ยมชนูปถัมภ์ไปคว้าแชมป์ระดับประเทศมาแล้ว อาจารย์เคียงมารู้ทีหลังนะโอ้โห พองใหญ่เลย ที่นี่เมืองกงไกรลาศในสมัยรัชกาลที่สามในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย เจ้าเมืองก็เป็นผู้ปกครอง ใครเป็นเจ้าเมืองจะเรียกว่าพระกงไกรลาศทั้งหมดท่านจะถือศักดินาหนึ่งพัน อย่างที่ท่านนายอำเภอชูศักดิ์รู้ยิ่งแต่งตัวเป็นนักแสดงก็คือตำแหน่งเจ้าเมืองกงไกรลาศหรือตำแหน่งพระกงไกรลาศนั่นเอง ในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ ราวๆพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดรัชกาลที่ห้าเนี่ย มีนโยบายจะเปลี่ยนเมืองใหญ่ๆเป็นจังหวัด แล้วก็เปลี่ยนเมืองเล็กๆเป็นอำเภอ เมืองใหญ่ๆอย่างเช่นเมืองพิษณุโลกก็เป็นจังหวัดพิษณุโลกเมืองสุโขทัยก็เลยเป็นจังหวัดสุโขทัย ส่วนเมืองกงไกรลาศเป็นเมืองเล็กๆก็เลยได้เป็นอำเภอกงไกรลาศ ฉะนั้นคำว่าอำเภอกงไกรลาศเนี่ยเริ่มใช้เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะเป็นอำเภอกงไกรลาศเราเป็นเมืองกงไกรลาศมาก่อนแล้วเราเป็นชุมชนที่มีความเป็นมาย้อนหลังไปถึงสมัยอยุธยาย้อนหลังไปสมัยสุโขทัยย้อนหลังไปถึงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ฉะนั้นถ้าใครเราเรื่องราวของอำเภอกงไกรลาศโดยย้อนหลังไปแค่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ถือว่าผิด เพราะก่อนจะเป็นอำเภอกงไกรลาศเราเป็นเมืองกงไกรลาศ เราเป็นชุมชนบ้านกงบ้านไกรปะแฝกมาแล้วเป็นร้อยร้อยปี ไม่ใช่เพิ่งกำเนิดในสมัย สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ก็หาไม่ได้